ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. WutX2 นะครับผมกับเกม Minecraft ไดโนเสาร์อีกเช่นเคยนะครับผมกับลุงโจคนเดิมนะครับผม แล้วด้านหลังมันคืออะไรกัน เฮ้ย ตัวอะไรวะ น่าจะเป็นแรปเตอร์นะทุกคน เฮ้ย ดูเอาเรื่องนะทุกคน โอเค แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ตอนนี้ที่ผมมาอยู่ที่หมู่บ้าน NPC นะครับผมเพื่อจะมาเอาพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับผมเพราะวันนี้ผมจะมาทำแปลงผักที่บ้านเรานะครับผม เพราะยุคดึกดำบรรพ์ก็ต้องทำแปลงผักกินเองอยู่แล้วนะทุกคน โอเค เริ่มจากการขโมยเมล็ดพันธุ์กันก่อน เราต้องรักษาหมู่บ้าน NPC ไว้ด้วยนะ เพราะเราจะเอาพวกเมล็ดพันธุ์อันนี้นะ เพื่อมาแลกนะ เอ้ย อะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเล็กๆ น่าจะเป็นคอมปี้นะ มันก็ดุร้ายอยู่นะ พวกนี้ เฮ้ย ทีเร็กยังอยู่ทุกคน โอ้ย ไอตัวเดิมเลย EP แรกแม่งมันฆ่าผม เดี๋ยว เฮ้ย มันไล่ผม สวยแล้วไงกู ไอทีเร็ก ไอเวนโอ้ย มันไล่จริงจังด้วยนะ ไอเวนนี่ ไปไกลๆตีนกูเลย โอ้ย มันคำรามใหญ่เลย ไม่สน เก็บมันฝรั่งก่อน ไอ้เหี้ยมันไล่ดูดิ ดูมัน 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 แม่งเอ้ย เดี๋ยว รอผมมีธนูก่อน ผมมาละ ผมจะไปล่ามันต่อนะ วันนี้ผมไม่สู้ว่ะ ผมว่าผมน่าจะโดน2ทีนะ ไม่เกินนั้น น่าจะตาย ภารกิจเราไม่ใช่สังหารทีเร็กนะ วันนี้ ภารกิจของเราก็คือ นี่ การเก็บเมล็ดพันธุ์นั่นเอง โอเค ตรงนี้เขาน่าจะฮิวเลือดกันอยู่ เอาไปกิน ไอ้พวก เอาไปกิน มันจะเพิ่มเลือดไหมวะ ไม่น่าจะเพิ่มวะ เฮ้ย มันกินของกูฟรีล่ะ เลือดไม่เพิ่ม ไอ้ปะโท ไม่เป็นไร ปล่อยไป เฮ้ย ตัวอะไรวะ น่าจะเป็นดิวโลนะ ไอ้ตัวนี้ วิ่งวิ่งวิ่งหนี นี่ โดนทีนึงวิ่งเฉย แล้วก็อีกอย่างนะครับผม สำหรับการฆ่าไดโนเสาร์นะ มันก็จะ drop พวกอาวุธมาให้ด้วยนะทุกคน เฮ้ย emerald 2ก้อน แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าสามารถขี่ไดโนเสาร์ได้หรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะได้นะ โอเค หรือมันต้องมีวิธีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอ้โห ในบ้านนี่มีแต่คนนอน มีโกเลมด้วยวะ โอ้โห มีคนนอนทุกบ้านเลย งั้นมึงก็ลุกขึ้นไปเลย ผมขอนอนเอง <laughs> ขอไล่เลยละกัน โอเค ตื่นเช้ามาก็ไปสำรวจกันต่อว่ามีอะไรให้เราแบบโดอีกหรือเปล่า ในบ้านน่าจะหมดแล้วแหละ โอเค ตรงนี้มีหนัง แล้วก็ผลผลิตก็หมด เฮ้ย ตัวอะไร โดโด้หรือเปล่า ใช่ โอเค ด้านบนเป็นอะไร เดี๋ยวขอสำรวจก่อน เป็นข้าวทุกคน ข้าวเราก็ต้องปลูก เพราะเมล็ดตอนนี้เราก็มีค่อนข้างน้อยนะ งั้นก็เก็บมาเลย โอเค ระหว่างนั้นก็ฟาร์มเมล็ดซะหน่อยละกัน โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆ ชิวๆนะวันนี้ไม่ได้แบบมาต่อสู้อะไรมากมาย ไม่ได้แบบไปฟาร์มอะไรมากมายนะ แต่วันนี้เราก็จะมาสร้างแปลงผักกันนะ โอเค เริ่มกันฟาร์มไปเลยนี่ อันนี้ปลูกง่ายสุดแล้ว เอ้ย ใครวะ ไอ้คอปปี้ ไอ้เวน แม่งตัวโคตรเล็ก แต่มันชอบมาโจมตีเรานะ ต้องระวังให้ดี ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ แต่มันข้อดีของมันก็คือเราตีมัน2ทีมันก็ตายแล้ว โอเค ไป ขุดไปเรื่อยๆนะ แต่หญ้ามันมีค่อนข้างน้อยนะตรงนี้ เฮ้ย ตัวอะไรอีก โอ้ ไอ้คอมปี้ ชอบมาสะเอะหน้า ไอ้เวนนี่ เฮ้ย ด้านหน้าเป็น raptor หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่ทุกคน มาดิ raptor ไม่ได้กลัวเว้ย ผมมีโล่ โอเค ก็สังหารไม่ได้ยากอะไรมากมาย เฮ้ย นี่ ของสำคัญ แป๊บนึง นี่ ก็คือต้นอ้อยนะ เราต้องเก็บไป โอเค งั้นเราเดินทางกลับบ้านกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านกันแล้วนะ นี่ ผมก็ไปสร้างนอกรอบมานะทุกคน ที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปวันหนึ่งก็คือ นี่แหละ คือปัญหามัน นี่ผมหมกมุ่นอยู่ในบ้านนะ เพื่อแบบเคลียร์แบบพื้นที่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพามาเดินชมบ้านกันนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีอะไรให้ย่างหรือเปล่า โอเค นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะ ไอ้ด้านหน้าเมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาดินไปด้วยนะ เพื่อทำการเพาะปลูกนะ ผมก็จะทำในบ้านนี่แหละ ไอ้แปลงผัก โอเค ได้ดินมาแล้ว อย่างอื่นมีอะไรอีกหรือเปล่า อันนี้มีไหม นี่มีดินอยู่ เอามาให้หมดนะ เอามาหมดก็ไม่น่าจะพอทุกคน โอเคน่าจะหมดแล้วก็เอานี่มาด้วยแครอท เพื่อทำการปลูกในประเดี๋ยวนะ โอเคนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงกลางตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม จะมีแบบสะพานข้ามไปนะ นี่ ในอนาคตก็จะมีแบบยาวไปอีกนะน้ำแม่น้ำอันนี้นะ แล้วก็ตรงที่เราปิดกระจกไว้ก็น่าจะ ตีให้แตกนะนี่ตรงนี้ขอแนะนำเลยนี่ ใช้เวลาในการสร้างนะ ในชีวิตจริงนะ 4-5 ชั่วโมงนะ หรือไม่ถึงประมาณ3ชั่วโมงเอา หรือเยอะกว่านั้นนะ 3-4 ชั่วโมง เพราะเราต้องเจาะรูค่อนข้างใหญ่มากนี่ กว่าจะได้แบบนี้นะบอกเลย โอเคมาเริ่มทำการปลูก เราจะปลูกตรงนี้นะ นี่เราก็จะทำแบบเป็นล็อกไว้แล้วนะ นี่ เราก็จะปลูกตรงที่เป็นหินตรงนี้เลยแต่ผมยังไม่ได้ใส่ดินไง โอเคเดี๋ยวขอจัดเตรียมของกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะเราต้องติดไฟไว้ด้วย เดี๋ยวกลางคืนแล้วซอมบี้มาเกิดแล้วมันจะยุ่งนะ ใส่ดินไปก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยไป แต่งเอานอกรอบนะ ตรงนี้ไม่ต้องโอเคประมาณนี้ มาเราเริ่มเจาะกันเลย เจาะตรงนี้ใช่ไหม ประมาณนี้แล้วก็ใส่ดิน นี่จะประมาณนี้เลย โอเค เราก็ขุดกันไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ดินลงไป มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ น้ำมันก็จะถึงประมาณ4บล็อกนะ สำหรับการเพาะปลูก โอเคแล้วก็ใส่ดินเข้าไปนี่ ก็ขุดต่อ โอเคก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่ โปะหน้าดินเข้าไป ปุ๊บปุ๊บโอเคเสร็จฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ต้องมาคราฟเป็นไอ้ที่พรวนดินนะทุกคนเพราะตอนนี้ เรายังไม่คราฟไปเลยที่พรวนดิน เราต้องเอาเหล็กออกมาก่อน ที่พรวนดิน <coughs> ขอเป็นเหล็กเลยละกันโอเค จะได้แบบพังช้าหน่อย โอเคหลังจากที่เราได้ที่พรวนดินมาแล้วก็ มาพรวนดินกันเลย นี่เราก็พรวนดินเสร็จไปแล้วนะนี่แปลงหนึ่งแล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่ง เหมือนเดิม ขุดนะขุดแล้วก็ ใส่เป็นดินเข้าไปแล้วก็พรวนดินให้เสร็จ แล้วก็ที่เหลือก็เหลือแค่ใส่เมล็ด โอเค เรียบร้อยเหมือนกันแล้วสองฝั่ง แจ๋ว แล้วก็ที่เหลือก็พรวนดินนะทุกคน นี่พรวนไปเลย ตอนนี้มืดก็ไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะแยะ เราก็พรวนดินไปก่อน เพราะเราอยู่ในบ้านอยู่ตอนนี้ โอเค ตอนแปลงนี้จะเป็น แครอทนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ฝั่งนู้นก่อนละกัน ฮึบ โอเค มาแครอทแปลงแรก ไป ปลูกไป ใส่ไปเลย น่าจะพออยู่ฝั่งหนึ่งอะ เฮ้ย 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 แป๊บหนึ่ง เมาส์หล่อน มันไปโดนปุ่มโฮมนะ โทษที โอเค ได้แล้ว โอเค เสร็จฝั่งหนึ่งแล้วนะทุกคน นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็ โอเค หมดเมล็ดพันธุ์ ก็ได้ น่าจะได้ประมาณนี้ก่อน นี่มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปนอนก่อน ตอนนี้มันมืดนะ ดูอะไรไม่ค่อยเห็น โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เราก็มาลุยงานกันต่อในแปลงที่2นะ เราก็ทำการขุดเหมือนฝั่งนู้นเลย ขุดไปเลย ชิวๆทุกคน ไม่ต้องรีบอะไรมากมาย จะน่าเบื่อหน่อยนะ สำหรับการขุดบล็อกอันนี้นะ เนี่ยผมนั่งเจาะอยู่แบบนี้ทั้งวันอะไอ้ pickaxe ไอ้ หิน ไอ้ไม่ใช่ดิ เหล็กของเราอะ พังไปแบบเยอะมากทุกคน ผม craft มาทีนึงประมาณ5อันอะ แล้วก็เอามาขุด ขุดเรื่อยๆ ขุดกันแบบ ขี้เกียจอะ โอเค ใส่ดินไปก่อน โปะเข้าไป นี่ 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 ชุบชุบ โอเค เหลืออีกแถวหนึ่ง เฮ้ย ฝั่งนู้นก็เริ่มเขียวแล้วเห็นไหม สวยเลยพอเขียว แล้วก็ดูวัดก่อน เราจะใส่ไฟตรงกลางนะ เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน โอเค นี่ มันก็จะได้เท่ากัน มันจะได้สวย นี่ ติดไฟก่อน แล้วก็ตรงนี้อีกแถวหนึ่ง ขุดไปเลย เรื่อยๆทุกคน ชิวๆอยู่แล้ว คลิปนี้ นี่ แล้วก็ใส่ดินเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ขุดออก เฮ้ย เดี๋ยว นี่พรวนดินก่อน แชะแชะ นี่ ขั้นตอนนี้ง่ายๆนะพรวนดิน โอ้ย ปุ่มโฮม ไอเวน โอ้โห โดนบ่อยเกิน พอเราหันเมาส์เร็วๆอ่ะ มันจะไปโดนปุ่มโฮมนะ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เล่นใน iPhone โอเค ไป เรื่อยๆ โอเค แล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่ง โอเค นี่ เสร็จ แล้วก็เหลือแค่พรวนดินนะทุกคน นี่พรวนกันเลยเรื่อยๆ นี่อย่างเร็วทุกคนพรวนดินอ่ะ ผมชอบ พอกดทีเดียวไง มันก็ได้แล้ว นี่กดไปเลย ลากยาวไปเลย เสร็จ แล้วก็เหลือ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่เมล็ด กระโดดข้ามไปนะ อย่าโดนดินนะ ไม่งั้นดินจะพัง นี่ไงจะเป็นมันฝรั่งนะ จะอยู่ใกล้กับ แครอท เนี่ย เพราะผมจะได้เดินมา แบบบ่อยไง ตรงนี้ มันเพิ่มพวกเลือดพวกอะไรเยอะนะ ไอ้พวกมันฝรั่ง กับแครอท เฮ้ย เกือบเต็มทุกคน นี่ภาพรวมเป็นไงทุกคน พอได้ปะ นี่ เป็นไง เป็นไง ตรงกลางก็จะเป็นแม่น้ำนะ และตอนนี้ผมก็ได้เปิดกระเป๋านะ แล้วก็เห็นว่าดินหมดนะ ก็มาทำการขุดดินกันก่อน พอดินเราต้องใช้เยอะด้วยไง นี่ ขุดกันไปเลยเรื่อยๆทุกคน เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มมันกันเองนะทุกคน กว่าจะได้มาแต่ละอย่าง ยิงไอหินน่ะ ผมเผาทีละ2เตาเลย เผาไปเรื่อยอ่ะ ทำไปเผาไปนะ ให้ดินมัน smooth นะ เอ้ย ให้หิน โอเค มาขุดดินกัน โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ นะ ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยออกมาขุดใหม่ นี่ มาเริ่มมันอีกฝั่งหนึ่งเลย ตรงนี้ก็ผมก็ได้ทำร่องไว้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบในส่วนของอ้อยนะ ตรงนี้ เพราะอ้อยเราก็ต้องใช้ด้วยนะ เพื่อทำ เป็นพวก หนังสืออะไรประมาณนั้นนะ เราจะทำเป็นโต๊ะอินชานนะ ถ้าเราไม่มีอ้อย เรามีอ้อยน้อยก็ จะลำบาก โอเค ก็ขุดกันไปเรื่อยๆ <coughs> ที่ผมขุดอยู่ตรงนี้ก็คือที่ใส่น้ำนะ มันก็จะเป็นน้ำนะตรงนี้ <coughs> แล้วก็ขุดลงไปอีกบล็อกหนึ่งนะ เพื่อใส่เป็นไม้นะ นี่ไม้ผมปลูกไว้เยอะนะทุกคน ผมแบบเอาต้นมันมาปลูกไว้ใกล้บ้านเลย เพราะผมรู้อยู่แล้วไงว่าบ้านเราใช้ไม้เยอะแน่นอน โอเคครับ มาประมาณนี้ก่อน แล้วก็ไล่ใส่ไปเลย เฮ้ย ผิดสูตร นี่ต้องเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะ นี่ มาทำเหมือนกัน โอเค หลังจากที่เราใส่ไม้ครบเลยนะ แล้วก็ขุดตรงกลางนะ <coughs> เพื่อใส่เป็นดินนะทุกคน ตรงนี้ เราปลูกไม่ได้เยอะนะ แต่แบบมันก็ได้เรื่อยๆนั่นแหละ เราก็น่าจะพอใช้อยู่ นี่ ใส่ดินไปเลย โชะโชะโอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ดินอีก2บล็อก ขุดไปแล้วก็เอาดินมาใส่นี่ ลากมาเลย ยาวๆ โอเค จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ แปลงที่3ของเรานะ ฮึบ โอเค เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือให้น้ำมันมาประจบกันนะทุกคน นี่ เราก็มีน้ำ infinity อยู่แล้วนะ เราก็ตักได้รัวๆเลย นี่ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไล่ใส่น้ำให้ครบทุกอันไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องเจาะนะ นี่ ใส่ไปเลย ทำแบบขี้เกียจ นี่ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งโอเค เสร็จ ในการขั้นตอนในการใส่น้ำของเรานะ แล้วก็ปลูกต้นชูการ์เคนนะทุกคน มีอยู่3ต้น ไม่เป็นไร ผมมีไอ้นี่อยู่ กระดูกของ skeleton นะ เราไปฆ่า skeleton เยอะซะด้วยสิ เราค่อยมาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ใส่ให้มันนะ ให้มันโตเร็วๆ เพราะเรามีน้อยนะ ชูการ์เคน โอเค แปลงสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นข้าวนะ นี่ ผมก็ได้เจาะรูไว้แล้ว รูน้ำนะตรงนี้ ก็ทำเหมือนฝั่ง ตรงข้ามเลยนะ ที่เราปลูกไอ้พวกมันฝรั่งแล้วก็ แครอทนะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะใส่เป็นไม้นะ ด้านล่าง พื้นจะเป็นไม้หมดเลยนะ ด้านล่างน้ำอ่ะ เอ้ย กดผิด กดผิด ใส่ดิน ต้องเป็นไม้แบบนี้ ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นดิน เหมือนกันเลย ขุดกันไปเรื่อยๆ ผมขุดบล็อกจนเบื่อมากทุกคน ไม่ได้แบบออกไปล่าหรือสำรวจแมปลงถ้ำอะไรเลยนะ ขุดบล็อกเป็นแบบ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ ขุดกันแบบตาแตกกันเลยอ่ะ ไม่ได้ทำห่าอะไรเลย แล้วก็ต้องใช้สมองด้วยไง คิดว่าต้องทำแบบไหนถึงออกมาสวยนะ ก็เลยออกมาแบบนี้แหละ โอเค มาจะเสร็จแล้ว ฮึบ โอเค ขั้นตอนต่อไปใส่ดิน อันนี้จะง่ายกว่าฝั่งนู้นนะ เพราะเรามีบล็อกให้ยืนอยู่ เราก็จะใส่ดินได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง โอเค มาใส่กันเรื่อยๆทุกคน ชิวๆนะวันนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ดินเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดร่องน้ำเลย แล้วก็ทำให้น้ำมัน ไหลไปถึงประจบกันตรง สุดทางนะ โอ้โห ดูเมาส์ดิมันหลอน เวนเอ้ย โอเค เสร็จ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพรวนดินนะ นี่ ก็ไม่ได้ยาก โอ้โห ดูเมาส์ดิ หลอนบ่อยเกิน พอเราลากบ่อยๆอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ พอเราหันเร็วเกินอ่ะ นี่ พรวนดินนี่เป็นอะไรที่แบบ สบายสุดแล้ว โอเค มาเสร็จ แล้วก็เหลือการใส่เมล็ด นี่ลากเหมือนกันเลย ใส่เมล็ดก็ชิล ลากไปเลย โอเค หมด นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเห็นไหม จะเป็นบ่ออยู่ตรงกลางบ้าน นี่ มันจะเป็นวงเวียนอยู่นะ เดี๋ยวจะสร้างอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ ว่าทำแบบไหนต่อนะ ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเจาะเพิ่มเติมแน่นอน มีหลายห้องแน่นอนทุกคน นี่ตรงนี้ก็เป็นทางเดินแล้วก็เดินมาตรงนี้ ชูการ์เคน แล้วก็ตรงนี้ ต้นข้าวนะ ผมต้องแก้ตรงนี้นะ ไม่รู้ต้องแก้ยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นใส่ไฟก่อน มันมืดๆว่าแล้วทำไมมืดๆลืมใส่ไฟนี่เอง โอเค ตรงนี้ก็เจาะออกไป เนี่ยมันต้องทำที่ข้ามไปนะ ไม่งั้นเรากระโดดไปกระโดดมาอยู่เสี่ยง โอเค น่าจะเสร็จนะสำหรับแปลงผักของเรานะ ที่ใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างที่จะนานมาก โอเค นอนกันก่อน พอตื่นมาผมก็ได้มาตรงนี้นะ เพื่อทำการ สร้างหีบไว้นะ ไว้เก็บพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะ นี่ ทำเป็นบล็อกไว้ก่อนนะ ตรงนี้ก็ใส่ไป2อัน แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตามแบบผลผลิตของเรานะ ถ้ามีเยอะก็ใส่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ผมว่าไม่น่าจะเต็มหรอก โอเค ตรงนี้วัดก่อน 2 บล็อก แล้วก็มาวัดฝั่งนี้ 1 2 แล้วก็ใส่ โอเค เท่านี้ก็เสร็จ แปลงผักเราเสร็จ 100% เลยนะ น่าจะทำประมาณนี้ก่อนในวันนี้ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเติมนอกรอบ เพราะแบบมีเวลาคิดมีเวลาอะไรนะ โอเค หลังจากที่เราแปลงผักเสร็จแล้วนะ ก็ต้องมาดูภายนอกนะว่าจะเป็นยังไง รูปร่างแบบภายนอกบ้านเรานี่ ผมก็เพิ่มเติมไปเรื่อยอยู่ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นกระจกประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอลงไปอีก สร้างอยู่บนหน้าผาทุกคนนี่แปลงผักเป็นไง ใช้ได้อยู่ ถือว่าแจ๋ว แล้วก็สร้างเป็นบ้านสวยๆอยู่ด้านบนสักหลังหนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อลงมาใต้ดิน น่าจะสวยเอาเรื่อง โอเค ท้ายคลิปเราก็เหมือนเดิม ไล่ล่าไดโนเสาร์ นี่ หมดช็อปไปไหน จะตายแล้ว โอเค เฮ้ย ตัวอะไร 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 นี่ คอมปี้ เจ้าคิดถึงข้านะสิ ข้าไปอยู่ในถ้ำตั้งหลายวัน เจอบ่อยนะ พาราซอ แล้วก็สามเขาด้วย เจอบ่อย อยู่แถวบ้านเราเยอะมาก ตอนนี้ที่ตัวดุร้ายนะ ที่เยอะสุด ได้ที่โหดสุดตอนนี้ที่เจอก็คือเป็นทีเร็กนะ แต่มันจะมีพวกสไปโนด้วยนะทุกคน แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอเลย แล้วก็ยังไม่อยากเจอด้วย มาก็หาค่ากันไปต่อเรื่อยๆ โอ้ยด้านล่างตัวอะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นดิวโลนะ มาพาราซอ ถึงตาเจ้าแล้ว มานี่เลย มา ไปไหน มา เอ้ย วิ่งวน วิ่งวน ไม่รอดเว้ย ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง เจอเยอะมากแถวบ้านเรา แล้วมันโดนในคอมปี้ไล่ แม่งตัวเล็ก แม่งไล่หัวตัวใหญ่เฉย โคตรเอา ไปไหน เฮ้ย นี่ไง ลูกพี่เจ้าอยู่นี่ใช่ไหม สามเขา มา เจ้าต้องโดน โอ้ย โอ้ย กูตายแน่ ผมโดนสตันแบบนี้ ผมว่าผมไม่รอด จังหวะนี้ ไม่รอดแน่นอน ชัวร์ 100% นี่ ตีก็ไม่โดน เวนเอ้ย
Mister WutX2
โอ้โห นี่ไง ไทรเซราท็อป นี่ เราต้องเหมาะสมกับไอ้พวกตัวเล็กๆแบบนี้ ตัวใหญ่แม่งโหดเกิน ฆ่าตัวเล็กๆ ดีกว่านะลุง ไป ลุงโจเรา ออกล่ากันต่อ นี่โดโด้ โอ้โห อย่างชอบเลย เฮ้ย อะไรอะ ด้านหน้าตีกันอยู่ ผมเห็น ลุงเราตาดี เอา แต่มันลงไปด้านใน แต่ไม่เป็นไร ผมก็ลงทุนลงมาฆ่า ไอ้ตัวเล็ก ไม่เว้น ไม่เว้น แต่ก็ไม่ลงไปแน่นอน เดี๋ยวขอต่อบล็อกขึ้นไปก่อน แล้วก็วางเตียง แล้วก็นอน
Basic.
ตื่นขึ้นมาผมก็ได้มาเจอกับแรปเตอร์นะทุกคน ที่มันหัวเสียอะไรมาไม่รู้ แล้วเราก็ได้ตายแรปเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แม่งยังโหด บอกเลย ก็โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้เลยนะครับผม นี่แปลงผักเราก็เสร็จภารกิจเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม และเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย